สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับ เราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธนบุรีครับเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตามเชียร์กีฬาฟุตซอลกันนะครับ มหาวิทยาลัยธนบุรีแห่งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถาบันการศึกษานะครับระดับอุดมศึกษาที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลฟุตบอลแล้วก็เทเบิลเทนนิสนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลเขาก็อยู่ในระบบลีกของ T3 ด้วยส่วนเทเบิลเทนนิสเนี่ยก็มีนักกีฬาทีมชาติอย่างน้องทิพย์นะครับก็ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธนบุรีรวมไปถึงนักกีฬาคนพิการอย่างรุ่งโรจน์นะครับ แล้วก็ เนโนแฮนด้วยก็ถือว่ามาศึกษาที่นี่แล้วก็เล่นกีฬาไปด้วยติดทีมชาติด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ดีของ เด็กไทยนะครับในการที่จะเอาดีทั้งในเรื่องของการกีฬาและก็การศึกษาควบคู่ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศการนับถอยหลังนะครับ เขาดาวกีฬาซีเกมครับที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 แล้วก็ต่อเนื่องด้วยอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ครับก็คือเป็นในเรื่องของคนปกติแล้วก็คนพิการต่อเนื่องกันเลยนะครับในเดือนธันวาคมปีหน้านี้นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ประเทศไทยของเรานะครับจะได้แสดงศักยภาพความพร้อมในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาในระดับภูมิภาคนะครับหลังจากที่ Asian Indoor Game and Martial Arts เนี่ยเราค่อนข้างจะ เสียเครดิตไปพอสมควรครับกับการที่ ไม่ได้จัดก็ว่าง่ายๆครั้งนี้ 50 ชนิดกีฬาครับที่ เราจะทำการแข่งขันในกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นี้นะครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแพทองธารชินวัตรนะครับก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ท่านได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่จะจัดขึ้นในปี 2568 นี้นะครับหรือว่าปี 2025 แล้วก็กีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ในปี 2025 เช่นกันนะครับ ในที่ประชุมก็จะมีท่านสรวงศ์เทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เพราะว่า ซีเกมที่จัดขึ้นในปีหน้าเนี่ยกรุงเทพเป็นเจ้าภาพ ชลบุรีเป็นเจ้าภาพ สงขลาเป็นเจ้าภาพ เชียงใหม่ก็จะมีโอกาสได้จัดการแข่งขันฟุตบอลในกีฬาซีเกมด้วยก็เรียกได้ว่าความตั้งใจของท่านนายกเนี่ยอยากจะกระจายกีฬาไปให้ประชาชนคนไทยในทุกภูมิภาคครับได้สัมผัสได้ ร่วมชมร่วมเชียร์กันกีฬาอาเซียนพาราเกมเนี่ยก็จะไปที่ภาคอีสานด้วยที่นครราชสีมาด้วยนะครับ โดยการแข่งขันที่กำลังจะมีขึ้นในปีหน้านี้ท่านนายกก็บอกว่าจะจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ดังนี้นะครับคอนเซปต์แรกก็คือส่งเสริมอนาคตที่ยั่งยืนบนพื้นฐานความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคธุรกิจและเอกชนนะครับรวมทั้งชุมชนต่างๆให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาของจังหวัดที่มุ่งเน้นให้เป็นศูนย์กลางการกีฬาการท่องเที่ยวการศึกษานวัตกรรมและก็การบริการในระดับมาตรฐานนานาชาตินะครับ2ก็คือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซีเกมในปีหน้าเนี่ยที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะเน้นในเรื่องของกรีนหรือว่าสีเขียวครับเป็นการจัดการมหกรรมการกีฬาอย่างยั่งยืนแล้วก็รักโลกแบบที่โอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยได้จัดนะครับลดขยะลดการใช้พลาสติกลดการใช้พลังงานห้องนอนนักกีฬาเนี่ยก็ไม่มีแอร์ด้วยก็คือ <laughs> ไม่ต้องไปใช้ไฟฟ้ามากมาย เขาก็จะแจกกระบอกน้ำให้นักกีฬาประจำตัวไว้เลยไม่ต้องไปใช้แก้วพลาสติกให้มันสิ้นเปลืองไม่ต้องไปใช้ขวดพลาสติกให้มันสิ้นเปลืองนะครับซีเกมครั้งนี้ของเมืองไทยก็เช่นกันครับซึ่งจะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเรียกว่า Green SEA Games Sustainable Future is Sport นะครับโดยเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นแบบอย่างในการจัดการแข่งขันกีฬาในอนาคตนะครับและ3นะครับเป็นการเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยในฐานะประเทศที่สามารถจัดงานกีฬาระดับนานาชาติได้อย่างมีมาตรฐานเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบตอนแรกก็คือว่าAsian Indoor and Martial Arts เนี่ยเราก็เสียชื่อเสียเครดิตไปหน่อยนึงปีนี้ก็เรียกว่าท่านนายกตั้งใจที่จะกู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีกู้ชื่อเสียงของเมืองไทยกลับมาในการที่จะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะส่งเสริมการตัดสินกีฬานะครับด้วยความบริสุทธิ์และก็ยุติธรรมตามมาตรฐานสากลด้วยนะครับและที่สำคัญครับในประเด็นที่ 4 ก็คือเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวครับเพราะว่า ท่องเที่ยวและกีฬาอย่างที่ผมบอกเราต้องเดินหน้าควบคู่กันไปนะครับรายการเส้นทางกีฬาของเราก็ โปรโมทในเรื่องท่องเที่ยวไปด้วยนะครับอยากจะให้ การจัดการแข่งขันกีฬาในแต่ละที่ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยได้โชว์ศักยภาพการท่องเที่ยวของจังหวัดนั้นๆด้วยไปแข่งกีฬาไปเชียร์กีฬาแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับมา เที่ยวก่อนอยู่กินอยู่ช็อปอยู่ใช้จ่ายเงินให้มันกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนนะครับเนี่ยท่านนายกก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เช่นกันนะครับและประเด็นสำคัญนะครับในเรื่อง ที่5นะครับเรื่องของการส่งเสริมและกระตุ้นโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ครับนี่คือสิ่งที่ทางรัฐบาลปัจจุบันนะครับได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็คือของดีในเมืองไทยนี่แหละมีของดีมากมายทุกอำเภอว่าได้ทุกอำเภอทุกตำบลทุกมีของดีหมดนะครับผลักดันส่งเสริมให้สิ่งเหล่านี้มาสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับให้มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับแล้วก็มุ่งเน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมคุณค่าทางสังคมและการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆรวมถึงด้านการกีฬาการจัดแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติเช่นโอลิมปิกหรือการแข่งขันระดับโลกนะครับเป็นการสร้างความสามัคคีระหว่างประเทศและเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศด้วยนะครับเรียกได้ว่าประเทศไหนที่ในมิติการเมืองหรือมิติอื่นๆนั้นมีความขัดแย้งมีความไม่ลงรอยกันเนี่ยบางทีเราก็ใช้การกีฬานี่แหละมาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นๆให้เขา จบแบบ happy ending ได้นี่ก็คือข้อดีของการกีฬาครับผมก็อย่าลืมนะครับ9ถึง20 ธันวาคม 2568 นะครับ ประเทศไทยของเราจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 แล้วก็ต่อด้วยอาเซียนพาราเกมกันเลยก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักกีฬาและก็กองเชียร์รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยของเราด้วยนะครับโดยเฉพาะ ท่านสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ได้ฝากนะครับให้รายการเส้นทางกีฬาของเราเนี่ยได้ช่วยไปเจาะชีวิตไปสัมภาษณ์นักกีฬาทีมชาติไทยแต่ละคนนะครับช่วยกันเชิดชูในฐานะที่เขาเป็นฮีโร่เป็นผู้เสียสละนะครับเสียสละชีวิตส่วนตัวบางคนตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตส่วนตัวเลยเสียสละฝึกซ้อมฝึกเล่นกีฬาฝึกซ้อมกีฬาเดินสายแข่งกีฬาวัยรุ่นก็ไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นจนมุ่งมั่นจนสำเร็จนะครับคว้าเหรียญรางวัลในรายการแข่งขันระดับนานาชาติสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เดี๋ยวรายการเส้นทางกีฬาของเราเนี่ยก็จะเดินสายนะครับพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นให้ได้รู้จักกันทั่วประเทศแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นแรงบันดาลใจนักกีฬาเองก็จะได้มีกำลังใจนะครับจาก กองเชียร์ชาวไทยทุกคนนะครับในการทำผลงานให้ดีในกีฬาซีเกมครั้งนี้ครับ แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เวลาไปเชียร์กีฬาฟุตซอลแล้วครับกีฬาฟุตซอลก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับที่บรรจุแข่งขันในกีฬาซีเกมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนี้ทั้งชายและหญิงครับเดี๋ยวนี้เราไปดูกันว่านักกีฬาแต่ละคนที่ลงเล่นใน รายการของ ไอมาเน่ไทยแลนด์ ซูเปอร์ลีกเนี่ยก็เป็นระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยแล้วมีใครมั่งที่พอจะมีแววติดทีมชาติได้ผมเชื่อว่ายังไงต้องมีครับเดี๋ยวเราไปชมเกมการแข่งขันระหว่างทีมเจ้าบ้านมหาวิทยาลัยธนบุรีกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแชมป์เก่าผู้มาเยือนกันเลยครับ ครับแล้วก็วันนี้ครับไฮไลท์ของประจำวันนี้ก็คือการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับมหาวิทยาลัยธนบุรีครับม้าศึกฝั่งธน ต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าเกษมบัณฑิตครับแน่นอนว่าเกษมบัณฑิตนั้นเต็มไปด้วยผู้เล่นระดับชั้นนำครับมีตัวของไทยลีกลงมาเล่นด้วยนะครับก็เป็นงานท้าทายของเจ้าบ้านครับมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนวันนี้ก็แน่นอนว่าจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์จากกองเชียร์เจ้าบ้านแน่นอนเดี๋ยวเรามาพบกับไฮไลท์ความมันระหว่างม.ธนบุรีเจ้าบ้านกับเกษมบัณฑิตครับผม ครับผมตอนนี้อยู่กับอาจารย์โอมครับก็วันนี้เดี๋ยวจะพาลูกทีมลงปะทะกับแชมป์เก่าเกษมบัณฑิตอาจารย์โอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ความพร้อมของเรา
วันนี้ความพร้อมประมาณเกิน 100% ครับ เพราะว่าน้องๆซ้อมเตรียมทีมกันมาดีด้วยครับ แล้วก็พยายามศึกษาข้อมูลของผู้เล่น แล้วก็นำมาใช้ในแมตช์การแข่งขันในวันนี้ครับ น้องๆสภาพร่างกายค่อนข้างสมบูรณ์ครับ พร้อมลงฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
โอเคสู้ๆนะ ครับก็จบแล้วครับเสมอกันไปนะครับแบ่งไปทีละ1แต้มระหว่างแชมป์เก่ากับเจ้าบ้านครับเกษมบัณฑิตและม.ธนบุรีแต่ว่าเป็นเกมที่มันสุดยอดมากครับผม ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มีอีกหนึ่งนักกีฬานะครับนักกีฬาฟุตซอลที่ใช้ทักษะความสามารถในเชิงกีฬานะครับในการที่จะผลักดันตัวเองในเรื่องโอกาสทางการศึกษา การเป็นนักเตะอาชีพ แล้วก็หน้าที่การงาน ตอนนี้ผมอยู่กับลูกศิษย์อีกหนึ่งคนของอาจารย์โย่งเจนรงค์นะครับอองรีพรมงคลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้แฟนๆอีกทีหนึ่ง
ครับผมอองลีพรมงคลศรีแสงครับ
ปัจจุบันอยู่กับสโมสร
สโมสรแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดครับ
เรียนจบจากม.ธนบุรีคณะ
คณะบริหารธุรกิจครับ
อองรีเนี่ยดั้งเดิมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อยู่กรุงเทพเนี่ยครับ
อ๋อเป็นคนกรุงเทพเป็นคนฝั่งธนไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงได้มีโอกาสมาศึกษาต่อที่ม.ธนบุรี
ก็ ทางพี่โย่งเขาก็ รับ ตอนที่มาคัดนะครับ มาคัดปีหนึ่งเขาก็มีรายการเล่นตอนช่วงอายุ 18 อะไรก็มาเล่นให้เขาแล้วเขาก็ คว้าแชมป์ให้เขาได้ที่นี่ แล้วก็เขาก็เสนอทุนการศึกษาให้เรียนที่นี่ 4 ปีครับ
ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดเป็นฤดูกาลที่เท่าไหร่แล้วครับ
ฤดูกาลที่ 3 ครับ
เป็นไงบ้างการใช้ชีวิตในสโมสรแบล็คเพิร์ล
ก็ทุกอย่างก็เป็นมืออาชีพครับ แล้วก็ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่นักกีฬาควรมี แล้วก็เขาทำงานเป็นมืออาชีพทุกอย่างครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่บ้านใหม่แล้วที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ การปรับตัวให้เข้ากับหนึ่งสนามใหม่โดยเฉพาะพื้นสนามเนี่ยมันก็ไม่ น่าจะไม่มีสนามไหนใช้พื้นแบบนี้นะในเมืองไทยเป็นไงบ้างมันมีความแตกต่างจากสนามนครนายกสนามนนทบุรีไงบ้าง
จริงๆแล้วมันเป็นสนามที่ดีครับ เพราะว่า ทางประธานนะครับ แล้วก็ทีมงานเขาก็พยายามที่จะ ยกระดับทีม แล้วก็ให้สิ่งที่ดีกับนักกีฬาครับ คือมันเป็นพื้นที่ฟุตซอลโลกเขาใช้กัน มันเป็นมาตรฐานที่สูงครับ
ผลงานของสโมสรของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างแบบ ความพอใจหรือว่ามีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมหน่อยไหมเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างจะทิ้งห่างจากทีมหัวตารางด้วย
ก็ปีนี้ก็มันเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับพวกเราครับ แล้วก็มันก็มีผู้เล่นที่บาดเจ็บไปด้วย แล้วก็เรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่มันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิด มันก็ต้องทำให้ ในการเตรียมทีมมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาครับ แต่ก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดในทุกๆนัดที่เล่นครับ
มีอะไรจะฝากไปถึงแฟนๆที่สนับสนุนแบล็คเพิร์ลอยู่ไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่อยู่ใน ละแวกใกล้เคียงที่ปราณบุรีครับก็ให้เข้ามาเชียร์พวกเรากันเยอะๆครับเราก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของเราในสนามให้มันดีที่สุดก็อยากให้ทุกคน สนับสนุนทีมต่อไปครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นพี่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะครับที่ใช้ทักษะความสามารถในด้านการกีฬาเนี่ย แสวงหาโอกาสในการศึกษาต่อในการทำอาชีพนะครับเป็นนักกีฬาอาชีพด้วยอยู่กับสโมสรแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ทำงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยด้วยนะครับก็ต้องฝากด้วยนะครับสำหรับแฟนๆของมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับก็ติดตามเชียร์ทีมในระดับมหาวิทยาลัยก็เป็นนี่ก็เป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทีมแบล็คเพิร์ลซึ่งตอนนี้ไปฝากเนื้อฝากตัวอยู่กับพี่น้องชาวปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับหัวหินปราณบุรีชะอำประจวบคีรีขันธ์มีเวลานัดไหนที่เตะในบ้านก็ขอเชิญมาเชียร์ในสนามเพราะรับรองว่าสนามสวยจริงๆเดี๋ยวจะให้อองลีเนี่ยได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนที่ช่วยผลักดันส่งเสริมเปิดทางให้อองลีเดินทางมาถึงจุดนี้ครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์โย่งครับเจนรงค์มากกำเนิดแล้วก็ขอบคุณพี่ดีนขอบคุณอธิการบดีมหาลัยธนบุรีครับที่มอบโอกาสให้ผม หยิบยื่นโอกาสให้แล้วก็ให้ตัวผม มีเวทีในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้คนรู้จักผมมากขึ้นเพื่อที่จะไปต่อยอดในอาชีพ ในการเล่นครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ดีนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสโมสรแบล็คเพิร์ลแล้วก็มอธนบุรีก็ติดตามเชียร์ให้กำลังใจกันใครอยากจะเชียร์อองลีก็พี่น้องปราณบุรีนะครับ ไปเชียร์ให้กำลังใจอองลีกันได้หรือว่าถ้านัดไหนเขาไปเยือนทีมไหนก็ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นวันนี้ขอบคุณมากครับ
ก็บอกว่า คือมหาวิทยาลัยนะครับก็คือในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับแต่ในเรื่องของกิจกรรมด้านกีฬาเนี่ยก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งนะครับซึ่งท่านอธิการบดีดร.บัญชาเกิดมณีเนี่ยให้ความใส่ใจให้ความสนใจตรงนี้นะครับรวมทั้งภรรยาท่านและลูกชายคนกลางของท่านนะครับซึ่ง ให้ความสนใจเรื่องของกีฬาเป็นพิเศษเลยนะครับ เลยเรามองว่าเรื่องของการเรียนการสอนนะ ก็คือเราจะเอาเฉพาะในห้องเรียนไม่ได้แต่ในเรื่องของ การที่เราพัฒนานักศึกษาให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการเรียนการสอนนะโดยตอนนี้เนี่ยเราเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่นะครับปี 68 แล้วนะครับก็เริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาสมัครแล้วประมาณ300 คนนะครับเราก็คาดว่าปีนี้เราจะรับนักศึกษาป.ตรีได้ประมาณ 3,000 แล้วก็ประมาณการว่าป.โทอีกประมาณ200 คนป.เอกประมาณ30 คนนะครับซึ่งทุกหลักสูตรเนี่ยเรามั่นใจว่าเป็นหลักสูตรที่ได้มาตรฐานได้คุณภาพเนื่องจากว่าเราเชิญอาจารย์ผู้สอนเนี่ย ทั้งในและภายนอกนะครับซึ่งภายนอกเนี่ยเรามุ่งในเรื่องของผู้มีประสบการณ์คือจบป.โทหรือป.เอกแล้วก็มีประสบการณ์จริงในโลกของธุรกิจในโลกของวิศวกรรมนะครับแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้กับนักศึกษาจริงๆนะครับตอนนี้นะครับก็คืออย่างโค้ชโย่งนะครับอาจารย์เจนรงค์มากกำเนิดนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชนะครับในเรื่องของฟุตซอลก็จะมีความเชี่ยวชาญตรงนี้แล้วก็มีเครือข่ายค่อนข้างเยอะมากตอนนี้เรากำลังจะโพสต์ขึ้นในเรื่องของการ คัดตัวนักกีฬาฟุตซอลนะครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์แล้วก็วันถ้าจำไม่ผิดคือวันที่ 20 เมษายนนะครับปี 68 นะครับส่วนฟุตบอลนะครับเราจะมีการคัดตัววันที่ 22 ธันวาคม 68 67 นี้นะครับ ก็ในการคัดตัวนักกีฬาเนี่ยเราบอกว่า ทุกคนที่มาคัดละกันนะครับนะก็คือจะมีสิทธิ์ได้รับทุนนะครับจะแบ่งไป2ทุนก็คือทุน 50% ซึ่งทุน 50% นั้นเนี่ย กรณีที่ฝีเท้าไม่ถึงระดับ 1 ใน 15 คนแรกที่ทางโค้ชเขาต้องการเนี่ยนะครับก็จะ เป็นทุน 50% ซึ่ง ได้เรียนได้เล่นนะครับแต่เป็นการได้เรียนและได้เล่นในระดับมหาวิทยาลัยเท่านั้นแต่ถ้าหากว่า เป็นทุน 100% ฝีเท้าดีมากจริงๆเลยก็จะเป็นระดับลีกหรือระดับทีมชาติไปนะครับซึ่งตรงนี้ทางโค้ชเจนรงค์มากกำเนิดนะครับก็ส่งขึ้นไปเป็นทีมชาติหลายคนมากแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับ
ครับก็ได้ชมเกมมันๆนะครับระหว่างทีมเจ้าบ้านนะครับมหาวิทยาลัยธนบุรีกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไปแล้วนะครับแล้วก็ได้สัมภาษณ์นะครับอดีตนักกีฬาอดีตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธนบุรีที่ปัจจุบันนี้ได้ขึ้นไปเล่นในลีกอาชีพอย่าง Black Pearl United แล้วก็ได้ทำงานที่มั่นคงที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยด้วยนี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของการเป็นนักกีฬาแล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการศึกษาการเรียนด้วยนะครับอย่างอองรีเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงต่อไปเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รังเหย้าแห่งใหม่ของสโมสร Black Pearl United ครับซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดของอองรีนั่นเองนะว่าสนามใหม่ของพวกเขานะครับจะสวยงามขนาดไหนทั้งทิวทัศน์ด้านนอกนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความสวยงามทันสมัยของตัวสนามเองนะครับก็นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามของเมืองไทยนะครับที่ได้รับการจัดมาตรฐานในระดับโลกเลยนะครับสามารถที่จะรองรับการแข่งขันกีฬา ทุกระดับนะครับจนถึงระดับนานาชาติเลยเดี๋ยวเราจะไปชมเกมการแข่งขันระหว่าง Black Pearl United แล้วก็ธรรมศาสตร์สตาเลียนกันด้วยติดตามผมไปชมที่ปราณบุรีกันเลยครับ
อุทกภัย ภัยจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิต ทรัพย์สิน และกระจายความเสียหายออกไปเป็นวงกว้าง และแม้เราไม่อาจหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถหาวิธีลดความรุนแรง และบรรเทาผลกระทบ และความสูญเสียที่จะเกิดได้
พายุฤดูร้อนมาแรง ระวังความเสียหายที่เกิด
เตรียมความพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยสติและหัวใจที่เข้มแข็ง พัฒนาความรู้ ติดตามข่าวสาร ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันสาธารณภัยอย่างเคร่งครัด และแม้ในยามคับขัน จงมั่นใจได้ว่าทุกความช่วยเหลือจะถูกส่งตรงอย่างทันท่วงที เราพร้อมเคียงข้าง และจะพาประชาชนผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปให้ได้ เพราะไม่มีความทุกข์ร้อนใดของพี่น้องชาวไทยที่เราเข้าไปไม่ถึง
วันนี้นะครับอยู่ที่เลิศนิมิตไอมาเน่สเตเดียมครับซึ่งเป็นรังเหย้าแห่งใหม่ของสโมสรฟุตซอลไทยลีกนะครับอย่าง แบล็คเพิร์ล ยูไนเต็ดครับซึ่งแน่นอนว่าดั้งเดิมเนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์นะครับจังหวัดนครนายกแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีชั่วคราวนะครับแล้วก็จนสนามใหม่ของพวกเขาหลังนี้นะครับอาคารหลังนี้นะครับสร้างสำเร็จพวกเขาจึงย้ายมาปักหลักที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เขาว่ากันว่าด้านในสนามนั้นมีความสวยงามแล้วก็ทันสมัยเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้เนี่ยก็มาในโอกาสที่เป็นเกมคู่บิ๊กแมตช์ด้วยเป็นเกมระหว่าง แบล็คเพิร์ล ยูไนเต็ด เจ้าบ้านนะครับรับการมาเยือนของสโมสรธรรมศาสตร์สแตลเลียนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ของไทยลีกประจำฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้และเดี๋ยวนะครับเราจะไปดูภาพความสวยงามด้านในสนามเลิศนิมิตไอมาเน่สเตเดียมกันแล้วก็ ภาพบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันกันครับ และตอนนี้นะครับก็เข้ามายืนอยู่ภายในบริเวณไอมาเน่สเตเดียมนะครับอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วครับนี่คือสนามแห่งใหม่เป็นรังเหย้าแห่งใหม่ของสโมสรแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะครับ นี่ครับมีความโอ่โถงสวยงามแล้วก็ทันสมัยมากนะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานสากลเลยก็ว่าได้นะครับใครที่ อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับอำเภอปราณบุรีอำเภอหัวหิน แล้วก็อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ก็สามารถพาครอบครัวพาบุตรหลานมาชมกีฬากันได้โปรแกรมการแข่งขันในแต่ละแมตช์เนี่ยก็สามารถติดตามได้ทาง เพจของสโมสรแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะครับนี่คือเกมการแข่งขันระดับฟุตซอลไทยลีกนะครับ ก็ถือว่า เป็นรังเหย้าที่มาอยู่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของพี่น้องชาวประจวบคีรีขันธ์นะครับที่จะได้มีสโมสรระดับประเทศแบบนี้นะครับมาอยู่ในพื้นที่ของท่านแล้วก็จะได้มาติดตามเป็นแฟนคลับมาให้กำลังใจกันโดยเฉพาะครอบครัวที่มีบุตรหลานนะครับก็อยากมาปลูกฝังให้รักการกีฬาได้ห่างจากหน้าจอมือถือกันว่างั้นเถอะได้มีเวลามาชมกีฬาก็ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตนะครับ
ค่ะก็ พื้นนะคะเราเลือกใช้เป็นปาเก้นะคะแล้วก็ เป็นไม้นะคะที่เขาเรียกว่าเป็นไม้เบิร์ชเป็นไม้เมืองหนาวนะคะที่ มีความแข็งแรงนะคะทั่วยุโรปเขาใช้นะคะในส่วนของทางพวกฟีฟ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ว่าตัวของไม้ที่เราเข้ามาเนี่ยมันเป็นปาเก้ที่ต่อกัน และด้านล่างนะคะจะมีตัวของ การให้ตัวนะคะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวให้ตัวเวลาที่นักกีฬาวิ่ง
รองรับแรงกระแทก
ใช่รองรับแรงกระแทกนะคะป้องกันอาการบาดเจ็บของนักกีฬาด้วยนะคะแล้วก็เวลาวิ่งเวลาที่ลูกบอลมัน smooth กว่านะคะก็เลือกใช้ ระดับมาตรฐานของระดับโลกมาใช้
เชื่อว่าเทปนี้เนี่ยน่าจะมีหลาย ๆ ทีมที่เป็นทีมโรงเรียนในเขตพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีหรือว่าชุมพรอะไรเงี้ยมีโอกาสไหมที่เด็ก ๆ เหล่านี้จะได้มาโชว์ฝีเท้าที่สนามแห่งนี้ในแบบเกมระดับเยาวชนอะไรเงี้ย
แน่นอนค่ะแน่นอนนะคะถ้าหากว่าในอนาคตนะคะมันมีเรื่องของแมตช์การแข่งขันเรายินดีนะคะติดต่อเข้ามาได้ ตัวของสนามถ้าหากว่าไม่ตรงกับแมตช์หรืออะไรค่ะยินดีให้ความร่วมมือแน่นอนค่ะ
โอเค สุดท้ายนะครับให้วัดแบบเนี่ยสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ปราณบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ ช่วยกันมาเป็นกำลังใจให้กับทีมของเราหน่อย
ค่ะก็ตอนนี้นะคะทีมฟุตซอลแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะคะทีมซึ่งอยู่บนลีกสูงสุดของเรานะคะตอนนี้ก็ย้ายกลับมานะคะ ลงหลักปักฐานแน่นอนแล้วนะคะในบ้านของเรานะคะที่ปราณบุรีก็อยากจะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวประจวบคีรีขันธ์หัวหินปราณบุรีกุยบุรีทุกคนเลยค่ะนะคะร่วมมาเป็นกำลังใจค่ะให้กับนักกีฬาของเรานะคะแล้วก็ร่วมเข้ามาเชียร์เยอะๆนะคะสถานที่มีพร้อมค่ะในสนามเต็มข้างนอกเรามีจัดนะคะในส่วนของจอขนาดใหญ่ไว้ให้ค่ะมาเถอะค่ะมายังไงได้ดูแน่นอนค่ะ
ก็รู้สึก ดีใจครับที่ประเทศไทยได้มีสนามแบบนี้ครับเพราะว่าพื้นสนามแบบนี้ผมเคยเล่น สโมสรชิงแชมป์โลกครับ อันนี้คือใช้เป็นสนามที่ดีครับสนามอย่างนี้ครับครับผมเมื่อวานก็ได้มาซ้อมฝึกซ้อมแล้ววันหนึ่งครับก็แปลกกว่าในรังเหย้าเราเพราะรังเหย้าเราเป็นพื้น เป็นปูยางครับแต่อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นไม้ครับมันต้องเปลี่ยนจังหวะแล้วก็ลูกบอลจะเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ต้อง ให้นักกีฬาก็ต้องระวังลูกเร็วมากขึ้นครับผม
กับเกมในวันนี้ว่ายังไงบ้างในใจ
ก็ต้องเต็มที่ครับเพราะว่าปีที่แล้วได้อันดับ5ผมก็ยังหวังอยู่ว่าติด1 ใน 4เพื่อให้ดีกว่าอันดับ5ครับผม ก็มีหนักใจทุกทีมครับทุกแมตช์แหละครับเพราะว่าเป็นต้องเป็นแมตช์ต่อแมตช์ดีกว่าครับคิดเป็นแมตช์ต่อแมตช์ครับผมเพราะประมาท ทีมไหนไม่ได้เลยเพราะว่าบางทีมที่เขาเล่นในบ้านแล้วก็บางทีมที่เขาหนีตกชั้นก็อันตรายทุกทีมครับผมขอบคุณแล้วก็ขอให้แฟนๆธรรมศาสตร์นะครับได้ ติดตามแล้วก็เชียร์ทีมของเรานะครับให้ตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นเกมระดับคุณภาพนะครับ คุ้มค่าทุกสายตาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจในสนาม แล้วก็ติดตามชมการถ่ายทอดสด ฟุตซอลไทยลีกใน week นี้นะครับระหว่างแบล็คเพิร์ลแล้วก็ธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคน ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ